เจริญสุข สาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาขอปรารภ เกี่ยวกับเรื่องของ การ สร้างวัดสร้างศูนย์ วิปัสสนากรรมฐานที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เนื่องจากว่าอาตมาได้ มีโอกาสได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสุธี อธิบดีทรงวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ท่าพระจันทร์กรุงเทพมหานครนี้ ให้ไปปฏิบัติศาสนกิจ แทนท่านอาจารย์พระครูไกรสรวิราช ธีรพันธ์เมตตาวิหารี ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมา อาตมาไปดูแล วัดพุทธวิหาร ตลอด 6 ปีที่ผ่านมาที่อาตมาไปปฏิบัติศาสนกิจที่นั่น ได้ ทำการ ปฏิบัติศาสนกิจเนี่ยไป ได้หลายอย่าง ตอนไปใหม่ๆอาตมาก็พยายามที่จะได้ปรับปรุง พื้นที่วัด ซึ่งมีขนาดเล็ก ให้เป็นพื้นที่วัดที่สวยงามโดยปรับภูมิรอบๆอย่างเช่น ปลูก ต้นสน สถานที่ไม่เพียงพอสำหรับรวบรวมคนก็ ไปสร้าง ต่อ ด้านหลังออกไปให้มี เป็นเพลิงออกไป บรรจุคนได้ประมาณสัก100 คนก็พอที่จะทำกิจกรรมได้ ไปใหม่ๆตั้งแต่ปี 2550 เนี่ยคนมาร่วม กิจกรรมนี่ก็30 คน 20 คน 30 คนนี่แหละ แต่อยู่ไปอยู่ไปคนก็เพิ่มมากขึ้น เพราะญาติโยมมาเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือมีการพัฒนาวัด ปรับปรุงวัดให้ดูดีขึ้นเรื่อยๆ อันไหนที่เป็นเอกลักษณ์แบบไทยๆอาตมาก็ได้ไปสร้างไปเพิ่มขึ้นมา เพื่อให้เขาเห็นว่ามาที่นี่แล้วได้เห็นเป็นวัด เป็นวัดนะไม่ใช่บ้านธรรมดา อย่างเช่นว่าไปทำ แบบทรงไทยบ้าง ไปทำป้ายแบบไทยๆบ้าง นะ ก็ คนผ่านไปผ่านมาเห็นว่าเป็นวัดไทยอย่างนี้เขาก็แวะ มาเยือนเรา คนก็เริ่มมากขึ้นมากขึ้น จนสถานที่ของเรา คนไปมากก็ไม่สามารถที่จะรองรับคนได้ จนเพื่อนบ้านนี้ ร้องเรียนทางราชการ ราชการก็มาสั่งห้ามเราจัดกิจกรรมตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมา วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมก็ไม่สามารถจัดกิจกรรมภายในได้ ก็เลยจำเป็นต้องวางแผนใหม่นั่นก็คือ อาตมาต้องไปเช่า สถานที่จัดกิจกรรมนอกพื้นที่ เวลามีกิจกรรมของทางวัดก็ต้องไปเช่าสถานที่ ถ้าจะจัดคอร์สปฏิบัติภายในก็รับได้ 4-5 คนไม่เพียงพอ ก็เลย ทำกิจกรรมโดยการไปเช่าสถานที่มาโดยตลอดตั้งแต่ปี 2554 55 56 3 ปีที่ผ่านมาเราก็เช่าสถานที่นอกสถานที่มาโดยตลอด อย่างที่สองก็คือ เมื่อจัดกิจกรรมภายในไม่ได้ก็เลยมีโครงการพระธรรมทูตสัญจร ไปพบพี่น้องตามหัวเมืองต่างๆพาคณะ ญาติโยมที่อยู่ตามหัวเมืองนี่แหละไปปฏิบัติธรรมกัน ขอยืมบ้าน1 วัน เพื่อที่จะได้ ทำบุญตักบาตร แล้วก็ เจริญภาวนานั่งสมาธิเดินจงกรมในภาคบ่าย ก็จึงทำให้ กิจกรรมหมุนเวียนกันไปได้ งานวัดก็เลยหมุนเวียนไปได้ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือก็เลยทำโครงการวัดพุทธวิหารที่แห่งใหม่ นำมาเสนอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุซึ่งเป็นวัดต้นสังกัด ในประเทศไทยหลวงพ่อก็บอกว่า ให้หาสถานที่เพื่อ ขยับขยาย และนอกจากสร้างวัดอย่างเดียวยังไม่พอจะต้องสร้างให้เป็นศูนย์ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในสายวัดมหาธาตุด้วย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็เลยหาสถานที่ใหม่มาเรื่อยๆ จนปีนี้ 2557 ถือว่าประสบผลสำเร็จ ทางอำเภอ ได้ ตกลงขายสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ เพื่อสังคมเป็นเอกเทศมีที่จอดรถ มีทางสัญจรไปมาได้สะดวก และที่สำคัญก็คือราคาก็ไม่สูงจนเกินไปนัก อยู่ในสวนสาธารณะขนาดใหญ่ ก็เลยตกลงที่จะซื้อ เราก็เก็บเงินกันมาได้เรื่อยๆของวัดพุทธวิหาร พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ปรารภทอดผ้าป่าให้เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปีที่แล้วก็ทอดให้ครั้งหนึ่งปีนี้ก็มาทอดอีก ก็ได้รับแรงสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างดีคณะญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายก็ได้มาร่วมกันเป็นอย่างดี ที่สำคัญก็คือเมื่อปีที่แล้วคุณสุนทรีวรรณวิทย์เจ้าของบริษัท ฮาตาริ ซึ่งพัดลมเป็นบริษัทที่เจ้าของพัดลมนี้มา ร่วมบริจาคด้วยมาร่วมทำบุญด้วยปีนี้ คุณโยมสิริทัศน์โรจนพฤกษ์และคณะได้มาเป็น เจ้าภาพใหญ่ ทอดให้ด้วย ก็ถือว่าเงินจำนวน ที่เราตั้งเอาไว้ที่จะไปซื้อก็ได้ ครบตามจำนวนที่เราจะไปซื้อก็ต้องขออนุโมทนากราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย อีกอย่างหนึ่งเมื่อ งานทอดกฐินที่ผ่านมา คุณพีเสดิร์ด คุณหนูแพนเค้ก ได้ไปทอดกฐินพระราชทานที่วัดด้วย ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนมาร่วมกิจกรรมวัดเป็นจำนวนมาก ก็ต้องขออนุโมทนากับ พีเสดิร์ดและแพนเค้กที่ได้ไปช่วย และขออนุโมทนากับคณะศรัทธาญาติโยมทั้งที่อยู่เมืองไทยและคณะทำงานของวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ที่ ให้ความร่วมไม้ร่วมมือได้จัดกิจกรรมมาโดยตลอดและที่สำคัญก็คือ เรามีดวงใจเป็นหนึ่งเดียวสำหรับที่เราจะ สร้างวัดใหม่ให้ได้ สร้างศูนย์วิปัสสนา ให้ได้นะยังไง ก็รออยู่อย่างเดียวว่า ทางอำเภอจะเซ็น สัญญา ให้เราเมื่อไหร่เท่านั้นส่วน จตุปัจจัย ที่เราจะทำการซื้อณเวลานี้ เราได้ตระเตรียมพร้อม ที่จะซื้อแล้วขออนุโมทนาที่ญาติโยมได้มาร่วมกัน อีกครั้งหนึ่งขอเจริญพร